ฉันไม่สนว่าแกจะเย็ดเธอหรือเปล่า มันเป็นส่วนหนึ่งของเอกสิทธิ์ แต่เธอต้องเข้าใจถึงผลลัพธ์ของมัน ถ้าทำให้ฉันผิดหวังแม้แต่นิดเดียว แกเข้าใจนะ
แน่นอนซันนี่
แกไม่ได้เข้าไปมีสัมพันธ์ส่วนตัวใช่ไหม คนที่แกไว้ใจเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ
ก็หวังว่าจะไม่ เว้ย เข้ามาสิ มาดื่มกัน แกเคยมีโอกาสได้เย็ดคนดังๆมาหรือยัง ยังหรอกแต่อาจมีสักวัน <laughs> มันก็เหมือนกับไปเที่ยวนั่นแหละบอกเลย นายขับรถผ่านป้ายโฆษณาอันใหญ่โตบนตึกแห่งหนึ่ง แล้วก็บอกตัวเอง ฉันจะไปบ้านเธอ กดเธอไว้กับโต๊ะ แล้วก็ แล้วนายก็จัดการซะ ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
โอเค เออ พูดถึงดาราขึ้นมา ผมคงต้องไปรับวิเวียนแล้วล่ะ
ให้เวยไปสิ แกกับฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีก เป็นยังไงล่ะเวย คิดว่าพร้อมจะรับมือกับดาราที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ไหมล่ะ แน่นอนตราบใดที่ริกกี้ไม่คิดว่าผมเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตเขามากเกินไปเลยนะ
ไม่หรอกแน่นอนว่าไม่ รับ เอาเราใช่ไปสิ
<laughs> ดูแลดวงดาวน้อยๆของฉันให้ดีล่ะ ไปเลยและเย็ดได้เท่าที่ต้องการ แต่อย่าทำสินค้าเสียหายก็พอ
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเว้ยริกกี้ส่งผมมา เขาไม่ได้บอกคุณเหรอ
ไม่ ฉันคิดว่าริกกี้จะมาเอง
ทุกอย่างโอเคนะ
ทุกๆอย่างมันไม่โอเค ฉันผิดยังไงที่อยากจะเจอแฟนฉันน่ะทำไมฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย ไม่วีวี มันไม่ผิดหรอก เธอทนกับเรื่องนี้ได้เพราะว่าริกกี้รักเธอ แต่ แต่อะไร เมื่อแฟนเธอไม่ใช่คนขับแล้วก็ ฉันก็ได้นั่งหน้า ทำไมพวกตัวร้ายถึงได้ดูดีไปหมดซะทุกคนเลยนะ ฉันซันด้า บอกชื่อคุณอีกทีได้ไหม เขาชื่อเวย ริกกี้พูดถึงเขาบ่อยมาก โอ้แน่แหละว่าต้องมีเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย แล้วคุณก็มาทำอะไรตามที่เราต้องการใช่ไหมล่ะ
ก็ทำนองนั้นเลย คุณไม่ค่อยคิดอะไรดีๆเหรอ
อืม คุณเออ ขับรถนิ่งไหมตอนซิ่งสุดตัวเนี่ย
<laughs> แน่นอนเลยละคือผมทำตามนั้นก็ได้ถ้าคุณอยากจะได้นะ
เออ นี่เธอจะพาเขาไปแข่งรถที่ประจำของเธองั้นเหรอ ว่าไงละเว้ย คุณเป็นนักเลงเหมือนริกกี้ไม่ใช่เหรอ ริกกี้ไม่ใช่นักเลงซะหน่อย อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ
เอาเป็นว่าผมเป็นนักเลงมากพอๆกับที่ริกกี้เป็นแล้วกัน
เสียดายจัง เร็วๆนี้ฉันก็อยากจะเอาเดทกับนักเลงอยู่พอดีเลยอ่ะ
งั้นผมก็อาจจะหาให้คุณสักคนก็ได้
งั้นก็ดีเลย แล้วลิกกี้เขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาดูยุ่งนัก
ไม่รู้สิ เห็นคุยอยู่กับซันนี่
ซอนนี่เหรอหมอนนั้นทั้งน่าเกลียดและลามกด้วยขอโทษนะวีวีไม่เป็นไร
ทำไมล่ะเขาทำอะไรเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรแต่ก็พยายามนะตอนนั้นฉันอยู่ในปาร์ตี้บนเรือยอชต์ของเวเลสชังตอนนั้นฉันอายุ สิบหกเห็นจะได้ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละจอดเลย ไงอเล็กซ์ เป็นยังไงบ้าง
นี่แฟนใหม่เธอเหรอ
ตอนนี้ยังทำไมล่ะหึงเหรอ
ไอ้นี่เนี่ยนะ
เฮ้ย ซันดราบอกว่านายอยากแข่งรถนี่ ว่าไงเลย ถ้านายชนะฉันจะให้นายพาสาวๆพวกนี้กลับบ้านเลย
เว้ย
แล้วมันจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่ล่ะ โอเค แข่งกันเพื่อสาวๆ และเงินหนึ่งแสน
ได้ฉันจะเอาเงินนายไปด้วย
แกจะแข่งไปพร้อมกับสาวๆในรถเหรอ นั่นอาจจะทำให้แกช้าไอ้โง่
ลองคิดดีๆก่อนจะออกตัวแล้วกันนะอเล็กซ์คิดบ้างเดี๋ยวสมองฝ่อ
ลองคิดดีๆก็จะออกตัวงั้นนะ ไอ้เวรเอ้ย ฉันจะสั่งสอนมันเอง
มันจะต้องเยี่ยมมากแน่ๆเลยก็ได้ก็ได้วีวีฉันจะไม่พูดละ โอ้พระเจ้าหัวใจฉันเต้นแรงเหลือเกิน
เยี่ยมเลย
ต้องชมแล้วละว่าขับนิ่งจริง
<laughs> ขอบคุณ
เธอสองคนนี่เปิดห้องไปเลยดีไหม บ้าจริงตำรวจมา
อ้าตำรวจเยี่ยมเลย
ตำรวจมาตำรวจเหรอเขาจะตามจับเราหรือเปล่าไม่นะ ไม่ห่วงนะไม่เป็นไรใช่ไหมเว้ย
ใช่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
โอ้เราหนีพ้นแล้วขอบคุณพระเจ้าทำได้ดีมากเว้ย เรากำลังกลับบ้านแล้วใช่ไหม
แน่นอน ถ้าซันดราไม่มีแผนอะไรน่าตื่นเต้นอีกแล้วก็นะ <laughs>
ฉันตื่นเต้นพอแล้วละแต่คุณจะพาฉันไปนั่งรถเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะ
งั้นผมอาจจะพาคุณไปก็ได้นะ
โอ้ยไปเปิดห้องเถอะพวกเธอ
ผมคิดว่าเอาไว้ก่อนสักพักจะดีกว่า
โอ้ยคุณนี่มั่นใจซะจริงๆฉันชอบนะ โอ้นั่นแหละตรงนั้นไง นั่นมันสนุกจริงๆ เว้ย ขอบคุณ
ได้เสมอ
วีวี เอาเบอร์ฉันไปให้เขาทีแล้วบอกเขาด้วยว่าไว้สำหรับเดทครั้งที่สองอะนะ ซันด้าบอกว่าคุณจะพาเธอไปเดทครั้งที่สองเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ผมรู้แล้วละขอบคุณ
ขอบคุณที่พาเรามานะ
ด้วยความยินดี